สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับพระเตารีดพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่ A นะครับเนื้อทองทิพย์นะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับว่าเนื้อสตางค์เก่านั่นเองนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ได้ทำการผสมเนื้อสตางค์เก่าเข้าไปด้วยนะครับผม นี่นะครับพระองค์นี้นี่เรียกได้ว่าผิวเทพนะครับอีกหนึ่งองค์ผิวอลามเลยนะครับผมสำหรับพระองค์นี้นะครับมีกล่องเดิมพร้อมนะครับ พระสวยแชมป์สวยปี๊ดนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผม สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี 28 ธันวาปี 39 กล่องในสภาพ เนียนกิ๊บนะครับผม รุ่นนะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพรุ่นนี้นะครับเจตนาในการสร้างนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เจตนาในการสร้างนะครับดีมากนะครับผมสำหรับพระรุ่นนี้ แล้วพระรุ่นนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด5เนื้อนะครับผม มีเนื้อทองคำเนื้อนาคนะครับเนื้อเงินเนื้อทองทิพย์ แล้วก็เนื้อนวะนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด4พิมพ์คือเตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับเนื้อนวะสร้าง 12,000 องค์เนื้อทองทิพย์แบบนี้นะครับ ทีแรกนะครับจะสร้าง 3,500 องค์แต่นะครับคนแห่จองพระกันเยอะนะครับรุ่นนี้ เขาก็เลยต้องขยับยอดนะครับจาก 3,500 องค์เป็น 4,999 องค์นะครับส่วนเนื้อเงินนะครับ ส่วนเนื้อเงิน นี้ 3,500 องค์นะครับ อันนี้เปลี่ยนนะครับจาก 3,500 เป็น 4,999 นะครับผม เนื้อนาค230 องค์เนื้อทองคำ340 องค์นะครับ พระรุ่นนี้นี่เนื้อทองคำคนจองกันเยอะนะครับทะลุไปถึง300 กว่าองค์นะครับผม แต่ก็ตอนนี้นี่เป็นที่นิยมมากนะครับ สำหรับเนื้อทองคำนะครับผมก็มีลงอยู่ในช่อง2องค์นะครับทองคำ2องค์เนื้อนาค1องค์นะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่ ส่วนเนื้อทองทิพย์ก็เริ่มที่จะลงไปแล้วนะครับผมจะลงเนื้อนวะกับเนื้อเงินซะเยอะนะครับเพราะว่าทองทิพย์เนี่ยหาสวยๆยากนะครับพระรุ่นนี้จะผิวแบบไม่ค่อยอลามนะครับที่เจอ จะเจอในผิวดำๆนะครับซะเยอะนะครับผมสำหรับพระรุ่นนี้ ดำเยอะนะครับสำหรับพระเนื้อทองทิพย์ นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ A เนื้อทองทิพย์นะครับผิวนี่งามมากนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกจากกล่องมาให้ชมนะครับผม ก็พระรุ่นนี้นี่เป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อนะครับรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับเห็นไหมครับผิวน้ำทองใช้ได้เลยนะครับองค์นี้ ศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2นะครับเพราะว่ารุ่นแรกเนี่ย เขาเป็นปี05นะครับ เล่นหลักแสนหลักล้านไปหมดแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นรุ่น2ของทางวัดนะครับปี39รุ่นสร้าง โรงพยาบาลโคกโพนี่นะครับผม ก็มีอนาคตดีมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เนื้อทองทิพย์รุ่นนี้เขาผสมสตางค์เก่านะครับผม เซียนรุ่นเก่านะครับที่เล่นพระรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเรียกเนื้อสตางค์นะครับ แต่ว่าเซียนรุ่นใหม่นะครับณชั่วโมงนี้เรียกเนื้อทองทิพย์นะครับผม แต่ว่าคนที่เขาเรียกว่าอยู่กับพระรุ่นนี้มายาวๆแบบผมเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าใครจะเรียกทองทิพย์เรียกสตางค์เก่าอะไรก็ได้หมดนะครับแต่ว่าที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมถึงเรียกเนื้อสตางค์นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ผสมสตางค์เก่านั่นเองนะครับ พระแบบนี้นะครับ100องค์จะเจอสักองค์นะครับผม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะมาเจอพระแบบ ผิวจี๊ดๆนะครับแบบนี้นะครับผม ผมรับประกันให้นะครับว่าพระเนื้อทองทิพย์ของผมเนี่ยคือ พระที่ผิวเดิมจริงนะครับเพราะว่าผมนี่แบบ กว่าจะเจาะมาได้แต่ละองค์นะครับผิวสวยๆไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม รับประกันให้นะครับว่า1ต้องแท้2ต้องสวย3ต้องเดิมนะครับ รับประกันกันแบบเต็มสูตรนะครับผมพิธีการปลุกเสกพระรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระที่พิธีใหญ่มากนะครับ มีอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายครับคั่งนะครับผม พระรุ่นนี้น่าเก็บน่าแขวนนะครับ มวลสารดีพิธีใหญ่เจตนาการสร้างดีจำนวนการสร้าง ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ แบบนี้นะครับน่าเก็บน่าเล่นนะครับผม เนื้อทองทิพย์นะครับองค์นี้ล่ำปึกเลยนะครับพระองค์นี้เป็นพระบล็อกทองคำนะครับผม หน้านะครับหน้าพระจะใหญ่ ปึ๊กเลยนะครับ แขนใหญ่ พิมพ์ใหญ่ มีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับเนื้อทองคำก็มีเนื้อเกินแบบนี้เลยนะครับผม มีเนื้อเกินที่หน้าผากแขนใหญ่นะครับลำตัวล่ำ เห็นไหมครับว่าพระนี้นี่บึกจริงนะครับผม แล้วผิวสุดจริงนะครับ บัวเด้งทุกเม็ดหัวเข่าหล่อเต็มนะครับเท้าต่างๆมีหลุมตรงนี้นะครับ พระนี่แบบวิ้งเลยนะครับผม องค์นี้นี่ผมเช่าจากเจ้าของโรงปุ๋ยทางลาดลีมานะครับ ปึ๊กเลยนะครับองค์นี้ผิวสวยมากนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆที่ชอบพระแบบผิวสวยๆ องค์นี้ ไม่ควรพลาดนะครับด้านข้างหล่อเต็มนะครับ จมูกเฟี้ยวเลยนะครับผม ผิวทอง แบบเงามากนะครับ ไม่เจอง่ายๆนะครับพระผิวแบบนี้ ผิวสวยนะครับ ด้านหลังนะครับ บล็อกทองคำนี่นอกจากข้างหน้าจะใหญ่แล้วนะครับด้านหลังนี่เขาจะไม่เป็นหลุมเป็นแอ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับนี่เป็นเนื้อแก่เนื้อสตางค์เก่านะครับจุดนี้เนี่ย จะมีแบบว่าโลหะกระแสสตางค์เก่านะครับมีวิ่งมาพอสมควรนะครับผม แต่จะออกไปทางอลามนะครับผม ผมจะขอลองนะครับ วางตรงนี้เผื่อจะเห็นอะไรชัดขึ้นนะครับ ไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม ก็ได้เห็นผิวดีขึ้นหน่อยนึงนะครับแต่ว่าเราจะไม่เห็นตำหนิด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมแกะออกมาดูอย่างนี้ดีกว่านะครับ จะชี้ตำหนิให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับผม ต้องมีนะครับต้องมีเลยนะครับผมหลุมเล็กๆตรง2นาฬิกาตรงนี้นะครับ พระเงานะครับผมทำถ่ายยากนิดนึงนะครับผม เอาอีกแล้วนะครับ หลุม2นาฬิกาเส้นขีดขนาดพื้นโลกเล็กๆตรงนี้ 4-5 เส้นนะครับ เมื่อเอียงมานะครับบิดมานี่เราจะเห็น2เส้นนี้นะครับปึ๊ด ปึ๊ดนะครับจะเป็นเส้นที่ซ่อนอยู่นะครับผม แล้วเรื่องโค้ดนี่องค์นี้สวยมากนะครับ โค้ดเถาะมหาพรหมอยู่ด้านบนนะครับเหมือนเนื้อเงินนะครับผม ถ้าเป็นเนื้อนวะนี่เขาจะอยู่ด้านล่าง นี่โค้ดเถาะมหาพรหมชัดมากนะครับ แล้วก็มีนะครับโค้ด หลวงพ่อทวดวัดช้างให้28 ธันวาปี39 เป็นไงครับองค์นี้ พระผิวสวยโค้ดชัด ไม่เจอง่ายๆนะครับ พระที่จะแบบระดับนี้นะครับผม พระผิวสวยมากนะครับบล็อกทองคำเกือบลืมไปครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับผม พระองค์นี้นี่มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับว่าพระองค์นี้เนี่ยเดิมจริงนะครับผม นี่ ช่างนะครับพระนี่เป็นพระหล่อ พระนี่เป็นพระหล่อ พอนะครับช่างเขาตัดช่อออกไป ตรงนี้นะครับตัดช่อเสร็จปุ๊บ เขาจะเจียแต่งด้วยหินเจียเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่แต่งเจียเนี่ยผิวจะไม่เสมอเหมือนกับตรงที่หล่อนะครับ ผิวจะไม่เสมอกับตรงที่หล่อ นี่คือความต่างชัดเจนนะครับว่าพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระผิวเดิมนะครับไม่ได้แต่งผิวหรือทำผิวใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือพระแบบสวยเดิมจริงนะครับผม เตารีดเนื้อทองทิพย์ เนื้อสตางค์เก่าแบบสวยแชมป์ๆนะครับอีกหนึ่งองค์ นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับว่าพระองค์นี้นี่อลามชามจริงๆนะครับผม แท้แล้วจะต้องสวยเดิมนะครับ มันถึงจะสุดนะครับ นี่องค์นี้นี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับผมผิวน้ำทองแบบ ปี๊ดมากนะครับเอาไปเลี่ยมทองนะครับอยู่ในกรอบทองด้วยเนี่ย บอกเลยนะครับผิวกระเด้งมากนะครับผมแล้วเป็นพระที่สะอาดสะอ้านอีกหนึ่งองค์นะครับผิวสะอาดโค้ด วางตำแหน่งสวยมากนะครับไม่ตอก เอียงไปโยไปเย้มาหรือไม่ชัดนะครับโค้ดก็เอาไปเป็นองค์ครูได้นะครับแล้วได้ผิวสวย พระดีพิธีใหญ่นะครับอนาคตดีอย่างแน่นอนนะครับรุ่นนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่ได้มาแล้วก็ นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะครับ แล้วก็นะครับถ้าเผื่อสนใจนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 35,000 บาทนะครับโทร 0988541366 เชษนะครับ ผมรับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม สบายใจได้นะครับ เรื่องรับประกันนะครับผม จี๊ดเลยนะครับองค์นี้ ล่าสุดนะครับเลยนะครับผม ผิวปิ้งเลยนะครับ ให้ดูด้านหลังอีกรอบนะครับ โค้ดเขา วางดีนะครับผมโค้ดวางตำแหน่งใช้ได้นะครับ สวยเลยนะครับแล้วมีทริคอีกหน่อยหนึ่งครับ ที่ผมบอกว่าเนื้อทองทิพย์เนี่ยมันมีคนเอาไปกระไหล่นาคนะครับ แล้วก็ตอกเลขเพิ่มตรงนี้เนี่ย เอาไปกระไหล่นาคแล้วตอกเลขเพิ่มนะครับแล้วขายเป็นเนื้อนาคนะครับ เนี่ยคือบางทองทิพย์บางองค์เนี่ยเขาตอกสูงมายันแถวนี้ก็มีนะครับ มันก็เลยนะครับเอาเลขมาตอก พอเอาเลขมาตอกเสร็จปุ๊บ นะครับ แล้วก็กระไหล่นาคสัตว์เข้าไปนะครับผมซ้ำเข้าไปปุ๊บ คราวนี้เอาไปขายเป็นเนื้อนาคเลยนะครับแสบจัดเลยนะครับมีคนโดนไปเกือบแสนนะครับผมเห็นเลยนะครับผม ซึ่งเป็นลูกค้าผมเองนะครับที่โดนนะครับผม ก็เลยไม่เช่าพระคืนเห็นผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขานะครับแต่ว่าเห็นว่าเขาไปเอาไปยิงนะครับเขาเรียกว่ายิงเปอร์เซ็นต์นะครับว่ามันเป็นนาคจริงหรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่นาคจริงๆนะครับก็เห็นคืนกันไปนะครับผม แล้วก็ วกนะครับกลับมาเช่าพระผมเต็มไปหมดเลยนะครับผมเช่าทุกวันเลยนะครับช่วงนั้นตั้งแต่ได้เงินคืนมานะครับ ก็แต่ว่าไอ้เรื่องแบบ คือดูพระให้ใครเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะดูมากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่อยากทะเลาะกับใครนะครับ ก็ส่วนมากนี่ก็จะ เกือบ 100% นะครับคือตอนนี้นี่จะมารับผิดชอบของตัวเองนะครับแล้วก็มานะครับฟังสิ่งที่ตัวเองพูดลงไป อัดคลิปลงไปอะไรเงี้ยมาพิจารณาตัวเองนะครับว่าจะต้องปรับปรุงตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับซะมากกว่านะครับไม่มีเวลาไป เอาเวลาไปยุ่งกับคนอื่นนี้มันไม่ work นะครับเรามา เขาเรียกว่าดูตัวเองดีกว่านะครับว่าเราทำดีหรือไม่ดีควรปรับปรุงอะไรตรงไหนนะครับอย่างนี้ผมว่า มันดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเรื่องของเขาไปนะครับเราก็ไม่อยากยุ่งนะครับแต่ว่าที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยคือว่าเอา trick นะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้นะครับรับฟังกันนะครับว่าเนื้อนาคเนี่ยมันเก๊เนี่ยมันเอาพระแท้ไปทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูยังไงพระก็แท้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะต้องจบนะครับด้วย ตัวเลขที่ใช่นะครับแล้วก็การไปยิงนะครับว่า พระองค์นั้นเนี่ยเป็นเนื้อนาคจริงหรือเปล่านะครับ อย่างว่านะครับพระนิยมนะครับยังไงก็มีเก๊มีบิวนะครับเราหนีไม่ออกนะครับผมสำหรับเรื่องนั้นนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ได้เตารีดโคกโพมาบ่อยๆนะครับเพราะว่า ก็ อยากนะครับจะให้พระรุ่นนี้เป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็เล่นหากันนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รู้จักกันเยอะๆนะครับผม บางทีเนี่ยคือพระมันเล่นกันในวงแคบเกินไปนะครับคนรู้อาจจะน้อยนะครับแต่ว่ามาได้ทำ YouTube เนี่ย ก็จะ ทำให้เพื่อนๆพี่ๆได้รู้จักพระรุ่นนี้แล้วผมก็จะพูดรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับลงไป เรื่อยๆนะครับผมถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปยาวๆนะครับเอาพระ แท้ๆมาให้ดูกันนะครับผม ว่ามันเป็นอะไรยังไงโค้ดแบบนี้ก็มีโค้ดแบบนี้ ก็มีนะอะไรอย่างเงี้ยครับของแปลกๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะ นำมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผม รุ่นนี้ก็เล่นกันยาวๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบพระองค์นี้นะครับก็โทรมานะครับพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผม สบายใจได้นะครับพระสวยจริงนะครับผมพระไม่บิ้วนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ